สวนอะโวคาโดอินทรีย์ละแมนะครับ วันนี้เราจะพามาดู ลูกของอะโวคาโดนะครับ วันนี้วันที่ 4 เมษายน 2565 นะครับ อันนี้เป็นต้นพื้นเมืองนะครับ รอบก่อนเนี่ยมัน ออกดอกแต่ก็ไม่เยอะนะครับ แล้วก็ต้นนู้นอีกต้นหนึ่งที่เป็น ลูกม่วงนะครับ มันก็ออกดอกแล้ว เดี๋ยวเราไปดูว่ามันมีลูกหรือเปล่า แล้วก็กับอีกต้นหนึ่งต้นข้างล่างนู้นนะครับนั่นครับ ต้นข้างล่างนี้นะครับ รอบก่อนที่มัน ออกเหลืองทั้งต้น เดี๋ยวเราไปดูกัน รู้สึกว่าต้นนี้มันออกลูกไม่เยอะ จะมองเห็นบ้างหรือเปล่า ใบมันเขียว โอเค เห็นละ เห็นแล้วครับ เดี๋ยวพาไปลง เห็นแล้วลูกหนึ่ง นี่ไงครับ อ๋อ นี่ร่องรอย ไม่ติด อันนี้ไม่ติดนะครับ แต่ว่านี่ครับ เห็นแล้ว เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ โอเค กับลูกนี้ โอเค มันจะเห็นไหม นี่ครับ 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 โอเค นั่นอีกลูกหนึ่ง ลูกนั้นอีกลูกหนึ่ง เดี๋ยวนะผมหามุมก่อนว่า นี่ อันนี้ครับ นี่ อีกลูกหนึ่งถือว่าลูกใหญ่แล้วนะ ใช้เวลาประมาณ 3 เดือนถือว่าลูกใหญ่ขึ้น อันนี้เป็นพื้นเมือง นะครับ เห็นแล้ว3 ลูก อันนี้ยังต้นพื้นเมืองนะครับ ยังมีดอกให้เห็นนะครับ นี่ครับ ยังมีดอกออกมา ตอนนี้ อะโวคาโดเนี่ย ทำอะโวคาโดแล้วผมเริ่มที่จะเจ็บหัวแล้วนะครับ เจ็บหัวตอนที่มัน ออกดอกนี่แหละครับ คือ นี่ คือ อย่างแรกก็เลย คือใบมันเขียวลูกมันเขียว แล้วมันอยู่ไหนล่ะครับ ตรงนู้นมันยังมีดอกอยู่อีกดอกหนึ่ง เนี่ยครับ คือมันดูยาก มันหายากว่าโอ้ อย่าว่าแต่ว่า เราจะหาว่าพอมันแก่แล้วจะเก็บลูกยังไงเลยครับ แค่หาตอนที่มัน เนี่ยโอ้โห มัน ยากไปเลยครับ กับอีกต้นหนึ่ง อันนี้ เป็นลูกม่วงนะครับ ลูกม่วงนี่ ยังออกดอกอยู่เลย นี่ครับ ยังออกดอกอยู่เลย นี่ครับ นะครับยังออกดอกอยู่ แล้วเมื่อ รอบก่อนเนี่ย มันจะติดลูกไหม ไหนอ่ะ นี่ไง นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ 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 นี่ ลูกม่วงมันจะต้องเป็นสีม่วงเวลาสุกนะครับ ก็โอเคนี่ กับอันนี้อีก นี่ครับ มันจะเห็นไหมสะท้อนแสง อันนี้คือสองลูก สองลูกนี้เดี๋ยวเราสงสัยต้องไปถ่ายข้างบน สภาพนะครับยังมีดอกออกมาเรื่อยๆนะครับ ยังคงมีดอก นะครับ ยังออกดอกอยู่ รอบหลังนี้รู้สึกว่ามันจะ ดอกมันจะเยอะกว่ารอบแรก รอบแรกดอกมัน ไม่ได้เยอะ แต่ตอนนี้ที่เห็นเป็นลูกแล้วก็คือ3ลูกแล้ว เดี๋ยวเรามาถ่ายข้างบน นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นแล้ว กับต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็เป็นพื้นเมืองเหมือนกัน ที่มันออกดอกเนี่ยต้นนี้ ดอก เยอะทั้งต้นเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะติดไหมเริ่มเห็นละ โอ้เริ่มเห็นลูกแล้ว นี่ นี่ครับ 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 เห็นไหมครับ แต่ว่า เริ่มที่จะ นี่ นี่ นี่ครับ นี่ครับ เป็นลูกแล้วนี่ครับ แล้ว อันนี้เริ่ม เม็ดโตแล้วนะพูดถึง นี่ ทรงหยดน้ำเลยครับ นี่ครับ ทรงหยดน้ำเลย นี่ครับ นี่ครับ เริ่มเป็นลูกแล้วนะครับ ต้นนี้ติดเยอะนะพูดถึงครับ นี่ โอ้โหเป็นรอยแล้ว อันนี้รอย โอ้โห เราเข้ามาใต้โคน นี่ครับ โอ้ลูก นี่ เห็นไหมครับ นี่ เยอะนะพูดถึง นี่ครับ นี่ครับ โอเค พอเข้ามา ในทรงพุ่มแล้วก็จะเห็นลูกมันเยอะขึ้น อันนี้ก็มี โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะได้กินหรือไม่ได้กิน แต่ว่า เนี่ยมันมีร่องรอยแล้วนะครับว่า น่าจะเป็นแมง มาแทะแล้วครับ นะครับ ดูกันต่อไปนะครับ ว่า จะได้กินหรือไม่ได้กิน นะครับ อันนี้เป็นพื้นเมืองนะครับ